โอ้ยเข้างาน9 โมงพี่น้องค่ะ9 โมงแล้ว ตรงเป๊ะเลย มาสาย มาสาย ค่าลืมหันลืมนี่ เปล่าเปล่า เปล่าเปล่า เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ยังเร็วพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องคนนะไปซื้อข้าวไหน ให้งานเพิ่มเลยพี่น้องค่ะ ทำงานอยู่ข้างบนร้านอาหารนะคะวันนี้ จ้ะ ว่าเขาหมู่บ้านกินมาเบิดพี่น้องค่ะ ไปจ้ะ มันหนาคือตามหาแล้ว ไปจ้ะ Hej, hej. ถึงแล้ว เลิกงานแล้วจ้าพี่น้องค่ะ สามีกลับไปรับมาล่ะ สิมาซื้อของอยู่วิลลิสพี่น้องค่ะ ฝนตก ฝนตกบางช่วงบ่ายพี่น้องค่ะ คุณน่ะเห็นบ่ เปียกน้ำหง นี่ก็เซาตกแล้ว แดดออก ตกชั่วโมงเดียว แล้วสิมาซื้อน้ำมันว่าซั่น น้ำมัน ซื้ออะไร เมื่อวานไปซื้ออันหมากแตงโมหวานหวาน เมื่อวาน ร้านแขก เนาะ เชอร์รี่พี่น้องค่ะ เชอร์รี่มาแล้ว
Eller det bygger
Körsbär ว่าซั่น เอ้ย köttbär ไหน Kött อ๋อ köttbär
Mm.
พ่อเอ็นนะ
Mm. Ja. Lite röd som var.
หาหน่วยดำๆ จังหวานพี่น้องค่ะ เชอร์รี่ เชอร์รี่ ช่วงนี้ผลไม้เยอะแยะ
Ska du äta då?
Jag vet inte.
Inte jag heller. Jag vill lära mig det här.
เพิ่นถามว่ามันสิเป็นเสียงจั่งใดว่าซั่น เพิ่นก็อยากเรียนรู้คือกันว่าซั่น
Jag kan ta.
โอ้ย กินหยังลำแรง Vad ska jag äta ikväll då?
Hallå? Vad ska vi äta ikväll för någonting?
Ja. Jag frågar först.
Vänta lite, jag ska fråga. Vad ska vi äta ikväll?
Jag vet inte. ถามมันก็มีแต่ไผบ่ฮู้พี่น้อง คิดยากแต่ละมื้อละเว็น ซื้อน้ำพี่น้อง เป็นขนม <laughs> ขนมเล กำลังสิจ่ายเงิน เสร็จแล้วจ้า กลับบ้าน จะได้กินหยังเลย กินหลับมื้อแลงพี่น้องค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินนะคะ พี่น้องค่ะ กลับบ้านก่อน จังสิคิดออก พุ้นน่ะ โอ้ย บรรยากาศพี่น้องค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็โอเคอยู่ บ่หนาว บ่ร้อนปานใดพี่น้องค่ะ สาวหน่อยถือสองถุง แล้วจ้ากลับบ้าน <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจสุขุสุขคนนะคะ บ๊ายบาย